สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงการให้กับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เราอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยเนาะมาดูกันว่าวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเนาะ บางทีอาจจะตรงทุกเรื่องเลย บางคนก็อาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ มาเราจะขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะสิบใบนะจ๊ะ มาดูกันว่าช่วงนี้ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้พี่ไพ่เป็นคนบอกเป็นคนเล่าเรื่องนะคะ ขออนุญาตนะ จับไพ่ให้สิบใบนะคะ สิบนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ มาดูกันเนาะ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ และกำลังจะมีเรื่องใดเกิดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะว้าว Queen of Cup อืม Queen of Cup เป็นลักษณะของคนมีเซนส์นะ เซนส์แรง เซนส์แม่นนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรให้เชื่อเซนส์ของตนเอง แต่ว่า Queen of Cup อะเขาเป็นลักษณะของคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ บางทีอะ มีคนมา มาพูดมาคุยมาขอคำแนะนำให้คำปรึกษากับคนอื่นไปแล้วเราเองอ่ะเก็บ เก็บเอาข้อความเหล่านั้นอ่ะมาคิดวิตกกังวล เองเนาะวิตกกังวลไปเองเนาะ อืมหรือตัวเราเองอ่ะมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้กังวลใจมันเป็นลักษณะอะไรปัญหาอะไรบางอย่างที่มันอยู่ภายในใจลึกๆเนาะมันเป็นลักษณะของคน คนมีเสน่ห์ด้วยนะเนี่ย Queen of Cup เป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีจิตใจดีจิตใจอ่อนโยนเขาเรียกว่าแต่อ่อนไหวง่ายนะคะเป็นคนมีเซนส์เนาะ ช่วงนี้ถ้าเป็นลักษณะของคนที่มีความกังวลอ่ะมันมีความกังวลอะไรบางอย่างไม่ชัดเจนอยู่ภายในใจลึกๆนะคะ อืม ถ้า คุณเองอ่ะก็เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดีเนาะเซนส์แรงเซนส์แม่นเนาะอย่างที่เราบอกเนาะอย่างที่เราบอกคือบางบางทีไปรับคำปรึกษาจากคนอื่นในช่วงเนี้ยแล้วเราเก็บเอามาคิดมากเนาะถ้าไม่ใช่ปัญหาที่เราที่มันมีอยู่ภายในใจก็อาจจะเป็นปัญหาจากคนรอบข้างนี่แหละนะคะ มาโอ้ยสิบถ้วย ถ้วยหมายถึงความสุขใช่ไหม แล้วอันนี้มีแบบสิบถ้วยเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีครอบครัวใหญ่นะครอบครัว support ดูแล ครอบครัวมีอยู่พร้อมหน้าลูกหลานบริวาร พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหรือบางคนอยู่ในช่วงของการแต่งงานนะคะ แต่งงานมีครอบครัว มั่นหมายแต่งงานมีครอบครัว มีความสุขอุดมสมบูรณ์กับภายในใจอ่ะมันสุขเนาะมันมีความสุขเนาะอยู่กันแบบเปี่ยมล้นโอ้ Wheel of Fortune เนาะ Wheel of Fortune เป็นลักษณะของกงล้อของการเปลี่ยนแปลง กงล้อของโชคลาภเนาะกำลังจะมีโชคลาภบางอย่างเข้ามาหาคุณเนาะทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ Wheel of Fortune เขาเป็นลักษณะของดาวพฤหัสเนาะเป็นลักษณะของ ของของครูอ่ะของคนที่ มีความรู้ มีการเรียนรู้ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ให้ความรู้คนอื่นได้ มีความฉลาด อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ชอบเรียนรู้ชอบเดินทางนะคะ ชีวิตไม่ค่อยหยุดนิ่งเนะชอบไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้มีเกณฑ์มีโชคมีลาภได้รับทรัพย์สินได้รับมรดกเนาะ อืมมีชื่อเสียง นะคะ เป็นกงล้อของการเปลี่ยนแปลง หรือกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีการเดินทางบางคนเดินทาง มันเป็นลักษณะของการเดินทาง บางคนถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเนาะมีเกณฑ์ได้เดินทางได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ หรือเป็นลักษณะของการเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ หรือได้รับทรัพย์สินมรดกอะไรบางอย่าง มันเหมือนลักษณะของชีวิตไม่หยุดนิ่งช่วงนี้เนาะไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ อืม มันเป็นลักษณะของคนที่ มีจะกำลังจะได้เจอเจอคู่ครอง คู่ครองที่ดี โปรไฟล์ดี เป็นบุพเพสันนิวาสที่กงล้อหมุนเวียนให้ได้กลับมาพบได้เจอได้เจอกัน คือคนเนี่ยหรือถ้าคุณแต่งงานเนาะคุณแต่งงานคุณมีครอบครัวคนนี้คือคู่ของคุณ เป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ คู่เขาเรียกว่า เอ่อเขาเรียกว่าผู้คู่พรหมลิขิตอ่ะเออนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ การเรียนเนาะการเรียนเหมือนคุณจะสำเร็จนะคะ การเรียนการสอบสำเร็จเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนาะอย่างที่เราบอกนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เงิน ได้เงินมาจากทรัพย์สินมรดกการ เขาเรียกว่าอะไร การอนุมัติเงินกู้ก็ได้ถ้าคุณกำลังรออยู่เนาะรอข่าวของการได้รับเงินกู้ได้รับการอนุมัติหรือการได้รับการปรับฐานะ ที่มั่นคงที่ดีกว่าเดิมนะคะ สุขภาพจะแข็งแรงขึ้นนะคะถ้าใครเจ็บป่วยอยู่เนาะมันจะแข็งแรงจะได้เจอเจอหนทางการรักษาใหม่ๆนะคะช่วงนี้ อืมความสำเร็จบางอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณเนาะคุณกำลังจะมีเกณฑ์โยกย้ายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางคนโยกย้ายในแผนกหรือบางคน เป็นลักษณะของการ เปลี่ยนงานไปเลยหรือได้งานที่เหมาะสมกับคุณนะคะงานที่เป็นอิสระงานที่แบบเดินทางแบบเนี้ยจะเหมาะกับคุณนะหรือเป็นลักษณะของครูก็ได้เนาะเพราะว่า Wheel of Fortune เขาเป็นลักษณะของดาวพฤหัสคือคนที่มีความเป็นครูสูงนะคะ มา ห้าเหรียญอืมห้าเหรียญเป็นเป็นลักษณะของความคิดความวิตกความกังวลกลัวว่าเงินจะขาดแคลนหรือก่อนหน้านี้ใช้เงินมือเติบใช้เงินเยอะทำให้มีความติดขัดฝืดเคืองในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะคะ อืมห้าถ้วยเออขอโทษหกถ้วยนะคะหกถ้วยเนาะลูกหลานบุตรหลานบริวารเนาะอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลสนับสนุนเนาะหรือมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ กลับไปพบกับเพื่อนเก่าคนเก่า ความรักเก่า หรือมีงานสังสรรค์ปาร์ตี้ ที่แบบเหมือนเราไปเลี้ยงรุ่นอะไรแบบเนี้ยหรือถ้าคุณอยากจะทำงานอะไรพิเศษงานที่เป็นรายได้เสริมเนาะทำงานอะไรขายของค้าขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับของเด็กของเล่นเด็ก ของใช้เด็กแบบเนี้ยจะดีนะคะ The Hierophant นะคะไพ่พระเนาะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเป็นไพ่พระเนาะปกปักรักษาคุ้มครองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วงนี้สวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมจะดีนะคะกดเอ่อเขาเรียกอะไรแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะจะไปไหนมาไหนเนอะติดปัญหาติดขัดมีปัญหาติดขัดอะไรปรึกษาผู้ใหญ่นะคะหรือช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่ กำลังผู้ใหญ่กำลังเจรจาเรื่องการสู่ขอการมั่นหมายเนอะในเรื่องของการแต่งงานนะคะเพราะมันอยู่กับไพ่สิบถ้วยเลยนะคะ มาไปต่อ Ten of Ten of Swords เนอะไพ่สิบดาบนะคะไพ่สิบดาบเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหามรสุมชีวิต ดาบหมายถึงปัญหาใช่ไหมและอันนี้มันมาถึงสิบดาบเลยสิบดาบปักหลังอยู่เนาะ ปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆที่คุณได้พบได้เจอได้เจอเนี่ย มันเป็นมรสุมชีวิตที่เข้ามา ก่อนหน้านี้คุณทุกข์เยอะหนักเยอะเนาะเคยผ่านผ่านเขาเรียกว่าอะไรผ่านการผ่าตัดผ่านการรักษาแต่ต่อจากนี้ถ้าคุณบาดเจ็บ บาดเจ็บก็รักษาเหมือนเหมือนเจอมีดหมอมาก่อนหน้านี้เนาะ แต่ต่อจากนี้เหมือนคุณได้รักษาแล้วชีวิตของคุณกำลังจะได้เกิดใหม่เริ่มใหม่เนาะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มีอะไรที่ดีกว่าเดิมเหมือนเป็นช่วงของการผ่านพ้นมรสุมชีวิตน่ะนะคะ แต่ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้เนอะแล้วจะไปพบเจอกับความเจริญก้าวหน้านะคะอืม ไพ่สี่เหรียญเนาะห้าเหรียญก็เป็นสี่เหรียญนะคะเป็นลักษณะของการเก็บเงินออมเงินเนาะมีความคิด กลัวเงินหมดกลัวเงินไม่พอใช้อยากจะเก็บเงินเอาไว้กับตัวเป็นลักษณะของความตระหนี่ถี่เหนียวเป็นลักษณะของการเอ่อ เขาเรียกว่าไม่อยากใช้เงินอะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายแล้วนะคะโอ๊ยโอ๊ยขอโทษขอโทษเราขยับ มา ไพ่สิบคทานะคะในเรื่องของงานเนาะงานเยอะโหมีทั้งสิบดาบมีทั้งสิบคทาเนาะงานเยอะงานมากงานหนักงานแบกภาระนะคะช่วงนี้ เอ่อคุณอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงเป็นหัวหน้าหัวหน้างานหัวหน้าแผนก ต้องรับภาระมากกว่าคนอื่นเนาะทำงานหนักมากกว่าคนอื่นช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของอาการปวดหลังเจ็บหลังด้วยนะว้าว The World งานที่คุณทำนะ The World เป็นลักษณะของไพ่ ไพ่ใบสุดท้ายของไพ่ Major Arcana เนาะเป็นไพ่จบแบบ happy ending อะอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันจะจบแบบ happy ending นะคะ คุณเหมือน สั่งสมประสบการณ์มาจนตอนนี้คุณเหมือนลอยอยู่เหนือปัญหาปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะสามารถมองลงไปและแก้ไขมันได้นะคะในเรื่องของ สุขภาพเนาะก็จะดีขึ้นนะคะดีขึ้นอุดมสมบูรณ์เนาะมันเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ที่คุณกำลังจะได้เจอเจอนะคะที่เหมือนคุณผ่านพ้นวิบากกรรมผ่านพ้น เนี่ยความ อุปสรรคมรสุมชีวิตมาจนได้เป็น The World เนาะผ่านพ้นความยากลำบากในเรื่องของการทำงานการฝ่าฟันการต่อสู้เนาะจนคุณได้พบกับความ อุดมสมบูรณ์ความสุขความยั่งยืนเป็นการลักษณะของไพ่ที่ดีไพ่คิดบวกไพ่ที่มีความมั่นคงนะคะมีความมั่นคงทั้งในเรื่องของ การงานการได้เลื่อนขั้นการได้เลื่อนตำแหน่งและมีการเดินทางที่กำลังจะเกิดขึ้นนะกงล้อของการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราบอกเนาะมีเกณฑ์เดินทางบางคนเดินทางต่างประเทศ The World นะคะ บางคนเขาเรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อืมถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนาะ The World เนาะ การเงินดีมากอยู่ในช่วงของการมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินดีนะคะในเรื่องของเอ่อสุขภาพก็จะแข็งแรงขึ้นใครเจ็บป่วยเนาะผ่านการผ่าตัดหรือผ่านการมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมานะคะ สุขภาพจะฟื้นตัวได้เร็วนะคะ ใครอยากใครแต่งงานแล้วเนาะอยากมีลูกมีบุตรก็สามารถนะคะก็สามารถเนาะในเรื่องของความรักผ่านข้ามเรื่องของความรักไปเรื่องการมีลูกมีบุตรเลยอ่าในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักเป็นลักษณะของการรักและอยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจกันมีปัญหาอะไรรู้จักให้อภัยกันนะคะเป็นรักที่ปราศจากเงื่อนไข เนาะเป็นรักที่เขาเรียกว่า คนโสดคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรัก กับชาวต่างชาติเนี่ย The World เนอะเหมือนชีวิตคุณ พลิกผันหมุนวนให้กับให้ได้มีโอกาสได้เจอเจอกับคนที่เป็นบุพเพสันนิวาสนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรพบรักกับชาวต่างชาตินะมีเกณฑ์ได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะเนี่ยมีเกณฑ์ได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับคู่ครองคนรักเนาะ ความอุดมสมบูรณ์เนาะกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วเร็วๆนี้นะคะขอให้คุณสุขสมหวังสำเร็จทุกประการนะคะวันนี้เราอยากให้ไพ่มั่งไพ่มั่งมีสีสุขนะคะเป็นไพ่ออราเคิลแบบไทยเนอะขอสรุปแนะนำให้กับคุณอีกสักสามใบนะคะในช่วงวันที่หนึ่งถึง สิบห้ามิถุนายนนี้นะคะพี่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะบอกอยากจะแนะนำนะคะ อืม ใบที่หกสิบหกอืมใบที่หกสิบหกมันเป็นลักษณะของการการแบบ การได้ ได้เจอเจอกับอะไรที่มันเกินคาดอ่ะอืมเหมือนเราเนี่ยเหมือนในภาพมันเป็นลักษณะของคนที่แบบตกปลาใช่ไหมแต่ว่าเหมือนหวังดีประสงค์ดีเนาะแต่ว่ามันกลับกลับกลายเป็นได้อะไรตัวร้ายๆมามันมีสิ่งที่ดีอยู่แต่เราได้ไปจับเอาตัวร้ายๆมาเนาะช่วงนี้เจตนาดีแต่ว่า อาจจะเกิดความเสียหายหรือเกิดความผิดพลาดผิดพลั้งไม่เข้าใจกันเนาะก็ระมัดระวังนะคะระมัดระวังคนรอบข้าง ระมัดระวังรอบคอบให้ รอบคอบก่อนที่มันจะเกิดความเสียหายเนาะบางทีอาจจะมาจากปัญหาที่เราไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้คิด อืมหรือลงทุนผิดอะไรประมาณนี้เนาะก่อนที่ จะลงทุนหรือมีคนชักชวนไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็คิดให้ละเอียดให้รอบคอบก่อนนะคะ หาคำแนะนำหาความรู้อะไรให้ละเอียดให้รอบคอบเพราะมันมีมีเกณฑ์ที่กำลังจะเนี่ยได้ร้ายอ่ะเออ นะคะ นะขออีกสองใบ นะคะพี่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากแนะนำในช่วงนี้นะคะ อืม ใบที่สามสิบหกเป็นลักษณะของมีคนแนะนำให้เราพักผ่อนดูแลสุขภาพผ่อนคลายไปสปาไปโยคะหรือไปทำอะไรให้เราเกิดความผ่อนคลายนะคะดูแลตนเองให้เยอะๆนะคะทำอะไรแบบเขาเรียกว่า หาความสุขให้กับตนเองบ้างนะคะ อือหือแม้หาความสุขให้กับตนเองมาแล้วเป็นลักษณะของการใช้จ่ายเนาะมันแลดูจะฟุ่มเฟือยเนาะแต่ว่ามันเป็นลักษณะของความสุขที่เราจับต้องได้เนาะเครื่องประดับที่เราหาซื้อมาได้เนาะมันเป็นลักษณะของการหาอะไรเสริมหาหินมงคลหรือ แต่งตัวอะไรเพื่อเสริมเสน่ห์เสริมบุคลิกภาพให้กับตนเองนะคะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเป็นแฟชั่นของสวยๆงามๆเนาะหรือช่วงนี้เรามีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บเนาะก็ไปช้อปปิ้งไปทำอะไรให้เกิดความสุขทั้งไปเรื่องของการ ทำร่างกายให้ผ่อนคลายหรือไปหาของเครื่องประดับให้ให้ตัวเราหาความสุขให้กับตนเองอ่ะเออในช่วงนี้นะคะ อืม หาของขวัญหาของประดับอะไรปนเปื้อความสุขให้กับตนเองบ้างนะคะโอเคเนอะ เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังนะคะมีความสุขอุดมสมบูรณ์นะคะร่างกายแข็งแรงเนาะ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เราขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจเราขอบคุณมากๆ เราได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยทุกช่องทางด้วยนะคะ และใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเรานะคะ ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ รายละเอียดทิ้งไว้ให้ที่ค่าค่าครูเนอะค่ารายละเอียดค่าครูเราทิ้งไว้ให้ที่ที่ใต้คลิปนะคะ หรือใครอ่านแล้วฟังแล้วถูกใจอยากขอบคุณเนาะกดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่เราทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เงินที่ได้มาเราก็นำไปซื้อไพ่สำรับใหม่ๆให้ เพื่อที่จะนำมาอ่านให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ